มาพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องมามื้อนี้บ่ต้องเว้าหลายเฮาก้อย อยากกินก้อยพี่น้อง ก้อยเด้นี่ ก้อย ก้อยซี้นพี่น้องก้อยแบบสับมุนๆนะครับ ก้อยสับมุนๆพี่น้อง ก้อยสับมุนๆนะครับ เดี๋ยวไปให้แม่บ้านนำจักหน่อย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องอยากกินก้อย ก้อยสับมุนๆกับหมากลิ้นไม้ กับหมากลิ้นฟ้านะมา นำกันแซ่บๆ โอ้ยอย่าไปลีลาหลายนั่นได้กินให้มันนะ ขม ก้อยขม มาเลยพี่น้องกินของกัน ก้อยเองเนี่ย ก้อยเอง แซ่บ ก้อย กินข้าวแลงพี่น้องมื้อนี้ คำใหญ่ๆ คุยเอา คุยเอาโลดพี่น้อง ก้อย บ่จะก้อยแข็งๆ ใจดีหลายพวก ก็เลยเละหน่อย รสชาตินี่สีเผ็ดๆ เนี่ย อันเนี้ย หมากลิ้นฟ้า กรอบดีแท้ๆ พี่น้อง โอ้ย เผ็ดซ้ำมัน เผ็ดเลย เผ็ดเลยพี่น้อง เผ็ด เผ็ด จางบ่มัน ก้อยขม สุดยอด กินไปกินมาส่ง เห็นเหรอพี่น้อง หาแต่หม่องถ่ายยาก ฝนตกหลายมันเละบ่ล่ะ ข้าวเบ้อ แซ่บ พอแล้วพี่น้อง อิ่ม เผ็ด ข้าวเบิด ไปแล้วครับ